ครับสวัสดีครับ ช่องบ้านไร่พารวยนะครับ คลิปวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ ยาฆ่าหญ้าที่ว่าฉีดทับข้าวโพดได้นะครับฉีดคุมได้นะครับว่า ตัวไหนเหมาะกับหญ้าชนิดไหนนะครับแล้วก็ แบบไหนดีแบบไหนไม่ดีกับหญ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ก็นี่เป็นข้าวโพดประมาณยี่สิบวันนะครับพัน จี ที แปดสองสองนะครับ ซึ่งแปลงนี้ผมเพิ่งฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแบบทับข้าวโพดไปนะครับเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวมาดูยา ที่ผมใช้กันนะครับ ก็ผมใช้เป็นสองแบบนะครับมีอยู่สองแบบเอ่อสามแบบนะครับ ก็จะมี คาราลิสนะครับตัวนี้ ฉีดทับข้าวโพดได้นะครับแล้วก็นิโกะนิโกะสองตัวนี้บวกกับอาตาซีนนะครับชุดนี้มา เป็นชุดเดียวกันนะครับส่วนตัวนี้ คาราลิสนะครับ ตัวนี้นะครับคาราลิสนะครับ อ่าฉีด เขาจะเก่งกับยาเอ้ยเขาจะเก่งกับหญ้าพวกใบกว้างนะครับ ส่วนพวกอ่าหญ้าขนเขาจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับหญ้าขนแทบจะไม่ตายเลยนะครับ นะครับถ้าเป็นคาราลิสพวกใบกว้างอย่างนี้นะครับจะตาย นะครับส่วนถ้าเป็นหญ้าขนแบบนี้จะไม่ค่อยตายนะครับนี่ครับ ตอนแรกผมผมฉีดอ่าคาราลิสไปแล้วแปลงนี้นะครับหญ้าขนไม่ตายเลยนะครับ นี่ครับนี่คือหญ้าขนนะครับ ถามว่า ถ้าต้นยังอ่อนๆอยู่โอกาสตายมีไหมตายตายได้นะครับตายเหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้ต้นเล็กๆอ่อนๆอย่างนี้ นะครับคาราลิสเอาอยู่นะครับถ้าเราผสมแต่เราต้องผสมหนักๆหน่อยนะครับ มาดูส่วนของ ตัวนิโกะนะครับ ตัวนิโกะนะครับ ตัวนี้บวกกับอะทาซีนนะครับ ตัวนี้เขาจะเก่งกับหญ้าหญ้าขนนะครับที่ว่าแก่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ส่วนที่เราใช้สองตัวนี้นะครับ คือมันจะแพงขึ้นมาหน่อยถ้าเราปล่อยให้หญ้ามันแก่นะครับ ตัวนี้ชุดละแปดร้อยนะครับตัวนี้สามร้อยกว่าบาทสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานของนิโกะนะครับที่ผมฉีดไปแล้ว อ่าแปลงนี้นะครับ แปลงฝั่งนี้ผมฉีดไปได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผมใช้นิโกะนะครับแปลงนี้ไม่ได้ใช้คาราลิสฉีดเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยครับที่เป็นใบกว้างอย่างนี้นะครับคาราลิสทางนั้นนะครับที่ผมฉีดส่วนตรงนี้เป็นเป็นยาฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้นะครับ อันนี้เป็นคาราลิสที่ผมใช้ฉีดนะครับ เดี๋ยวไปดูตรง ที่ผมใช้นิโกะนะครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดหนึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ยครับหนึ่งเดือน จี ที แปดสองสองนะครับ เนี่ยครับ ผมเอานิโกะมาฉีดได้หนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ครับตอนนี้ หญ้าตัวนี้เป็นหญ้าขนนะครับ ก็เริ่มจะตายแล้วนะครับ นะครับ เริ่มจะแห้งตายนะครับ คือเขาจะการออกฤทธิ์เขาจะเป็นแบบดูดซึมนะครับ จะไม่ได้ตายทันทีนะครับ จะใช้เวลาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เขาจะค่อยๆเหลือง เหลืองแล้วก็ตายไปนะครับ นี่ครับ จะไม่มีผลกับข้าวโพดของเรานะครับ แต่ว่าอ่านิโกะเขาจะเลือกพันธุ์ข้าวโพดนะครับ คือเขาจะมีบอกในใบรายการนะครับ ว่าข้าวโพดพันธุ์ไหนฉีดได้ฉีดไม่ได้นะครับ นี่ครับ จี ที อ่าแปดสองสองนะครับ พันธุ์ข้าวโพด นี่ก็เป็นผลงานของนิโกะที่ผมใช้ฉีดนะครับ ผมใช้รถนะครับ ใช้รถในการฉีดนะครับ ใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับ หนึ่งชุดผสมน้ำได้สองร้อยลิตรนะครับ แปลงนี้ผมใช้อยู่ประมาณสามชุดนะครับทางแปลงนี้ ก็คือมันก็เปลืองขึ้นมานะครับ เปลืองขึ้นมามากนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะตายแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ อ่าดูคู่มือก่อนนะครับ ถ้าเรานิโกะมาฉีดพันธุ์ข้าวโพดที่มันใช้กันไม่ได้นะครับ ข้าวโพดของเราตายมาหมดหมดเลยนะครับ ปีที่แล้วนะครับ อ่าแปลงที่ อ่าคนที่ผมรู้จักนะครับ เขาใช้พันธุ์ของอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าใช้นิโกะไปฉีด ข้าวโพดเขาตายหมดเลยนะครับ เสียหายหมดเลยแล้วครับ แล้วเขาต้องมาปลูกใหม่หยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูอ่า ใบที่ว่าพันธุ์ไหนที่ใช้นิโกะฉีดได้นะครับ ส่วนตัวคาราลีสนะครับ ฉีดได้ทุกพันธุ์นะครับ ฉีดได้กับข้าวโพดทุกสายพันธุ์ นะครับ แต่ไม่ค่อยเก่งกับหญ้าขนนะครับ แต่พวกใบกว้างพวกเถาพวกเครือต้นหมูต้นไม้ตายนะครับไอ้คาราลิสเอาอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้เอาอยู่ หนึ่งหนึ่งขวดนี้ผสมน้ำได้สองร้อยลิตรนะครับ ถ้าใช้เป้สะพายก็ประมาณ อ่า หนึ่งปลากระป๋องนะครับ แล้วก็สักอีกครึ่งหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับนิโกะเขาจะมี พันธุ์ข้าวโพดที่แนะนำนะครับ ที่ใช้กับข้าวโพดนะครับ นี่ครับเป็นพวกแปซิฟิกพวก อ่าดีคาร์บนะครับส่วนผมเป็น จี ที แปดสองสอง นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่มือใหม่ที่กำลัง ปลูกข้าวโพดแล้วก็ในการทำรุ่นในการฉีดยาฆ่าหญ้าศึกษาดีๆนะครับ ก่อนจะจะฉีดแต่ผมแนะนำ ข้าวโพดงอกได้สักสิบวันนะครับ ฉีดคุมไปเลยใช้คาราลีนะครับ จะได้ลดต้นทุนเราลงได้เยอะนะครับ มาดูเผาไหม้นะครับ แต่เผาไหม้ผมก็ใช้ฉีดเหมือนกันนะครับ พอดีตรงนี้มันเป็นร่องน้อยหนานะครับ ผมผมหยอดตามร่องน้อยหนาเพราะว่าน้อยหนายังเล็กอยู่นะครับ นี่ผมใช้เป็นแบบเผาไหม้ฉีดนะครับ หญ้าคือตายทันทีแต่มันก็จะเสี่ยงคือมันโดนใบข้าวโพดนะครับ นี่ครับ พอมันโดนใบข้าวโพดมันก็เสียหายนะครับใบก็จะไหม้เหมือนกันนี่ครับ แต่ว่าไม่ตายนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยครับตายหมดเลยนะครับถ้าเป็นยายาแบบเผาไหม้นะครับตายทันทีออกฤทธิ์ทันทีนะครับ แต่ว่าเราต้องฉีดตอนที่ลมไม่แรงนะครับต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในการฉีดยาฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้ พวกกลูโฟติเนต อ่าแอมโมเนียพวกนี้นะครับ คือทุกวันนี้มันเป็นมันไม่ใช่พาราควอตเหมือนเมื่อก่อนคือ เผาไหม้แล้วออกฤทธิ์ทันทีนะครับมันจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับใบก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็ หญ้าก็จะตายทันทีนะครับ นี่ครับร่องนี้ผมใช้เป็น อ่ายาเผาไหม้ฉีดนะครับ โอเคครับ นี่ครับต้นนี้โดนยาฆ่าหญ้านี่ครับแบบเผาไหม้นี่ครับ ใบก็เริ่มเหลืองไปหมดเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆคือผมจะแนะนำนะครับแนะนำ ยาฆ่าหญ้า ถ้าเราอยากลดต้นทุนนะครับฉีดทับข้าวโพดได้ก็คือ ตัวคาราลิสนะครับ ราคาถูกนะครับแต่ ไม่เก่งกับไอ้หญ้าพวกนี้พวกหญ้าขนนะครับ ถ้าเป็นพวกใบกว้างพวกเถาเครือต้นหมูต้นหมาพวกนี้ตายนะครับ ส่วนนิโกะ ได้ทุกทุกหญ้านะครับตายหมดเลยนะครับ ทั้งใบกว้างใบแคบนะครับหญ้าขนเถาเครือต้นหมูต้นหมาตายหมดนะครับ ยาทั้งสองนี้ออกฤทธิ์ดูดซึมนะครับ แล้วก็ ใช้เวลา ในการ ทำลายนะครับ ระยะหนึ่งนะครับประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แต่ต้องฉีดตอนดินชุ่มๆนะครับถ้าดินเปียกเอ้ยถ้าดินแห้งไม่ไม่ควรเอามาฉีดนะครับ ไม่มีผลนะครับโอกาสที่หญ้าจะตายก็ยากนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาดูเครือเครือต้นหมูต้นหมา นี่ครับเถาอันนี้เขาเรียกเถาอะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับ นี่นี่ก็คือฝีมือของคาราลิสนะครับอันนี้ผม ใช้รถนะครับ นี่ เครือต้นหมูต้นหมาพวกนี้ตายหมดนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณที่เพื่อนๆรับชมและติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต หลังจากที่ผมฉีดแปลงนู้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าตายมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ